รัฐบาลได้ส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อสร้างมูลค่าและสร้างโอกาสให้กับประเทศไทย โดยหนึ่งในองค์กรที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัล คือสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ที่นำโครงการสำคัญในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC มาเป็นศูนย์บ่มเพาะสตาร์ทอัพ เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ในประเทศ ดึงดูดทีสตาร์ทอัพและบริษัทชั้นนำจากทั่วโลกมาใช้สาธารณูปโภคร่วมกัน จึงเป็นพื้นที่ที่ได้เปรียบในการพัฒนาสู่ศูนย์กลางของธุรกิจดิจิทัลในระดับภูมิภาค โครงการดังกล่าวนอกจากจะมีการอำนวยความสะดวกด้านเครื่องมือและห้องแลบในการทดลอง สิ่งที่จะจูงใจนักลงทุน คือการสนับสนุนสิทธิประโยชน์ของบริษัทที่เข้ามาประกอบกิจการในพื้นที่ ทั้งการลดภาษีเงินได้ของบริษัท ลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ทำงานภายในบริษัทต่ำกว่า 17% ได้รับสมาร์ทวีซ่าหรือวีซ่าประเภทพิเศษที่กำหนดขึ้นมาเพื่อดึงดูดบุคลากรทักษะสูง และนักลงทุนที่ประสงค์จะเข้ามาทำงาน หรือลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ อย่างไรก็ตามโครงการมีกำหนดเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดภายในปี 2567 เชื่อว่าหากเสร็จสมบูรณ์แล้วจะสามารถดึงดูดบริษัทสตาร์ทอัพดิจิทัลชั้นนำ เอกชนต่างๆ และนักลงทุนชั้นนำระดับประเทศและทั่วโลกได้ เพื่อต่อยอดพัฒนาพื้นที่ EEC และขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยต่อไป